สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเกือบจะ9 โมงเช้านะคะ วันนี้ครูจะพาไปเที่ยวนะคะ ก็เลยให้ไปโรงเรียน10 โมงนะคะ แล้วก็อีกครึ่งวันที่เหลือก็จะกลับมาที่โรงเรียนนะคะ วันนี้วันศุกร์แต่ไม่ได้เลิกครึ่งวันนะคะ เพราะครูจะพาไปเที่ยวแล้วก็จะมีปัญหามาคุยกับนักเรียนค่ะ ว่านักเรียนมีปัญหาอะไรก็คุยกันได้นะ ครูยินดีรับฟัง <laughs> พูดยากค่ะ นักเรียนผู้ใหญ่กับครูผู้ใหญ่ดิก็มีปัญหาร้อยแปดพันเก้าละค่ะ ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศนะคะ ก็ไม่ได้ห่างจากตอน8 โมงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความสวยงามก็เหมือนเดิมนะคะ ยังคิดว่าธรรมชาติออกมา เพียงแต่ว่าแดดจะแรงกว่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนแดดตอนช่วง7 โมง8 โมงนะคะ ยังว่าจะขึ้นรถเมล์ไป โอ้ยังไม่ขึ้นหรอกค่ะ ยังไม่ถึง9 โมงเลย ยังก็จะเดินเลาะป่าไปนี่แหละค่ะ ถ่ายดอกไม้ให้ชมอะไรประมาณนี้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ช่วงโอ้เขาออกเยอะมากเลยนะคะ ดอกไม้สีขาวนี่ มองไปทางไหนก็มีแต่ดอกไม้สีขาว หอมอุ้ยหอมเลยนะคะ เมื่อกี้ยังดมมาดูแล้ว ไปกันดีกว่าค่ะ เดินมาก็กำลังจะผ่านโรงเรียนอนุบาลแล้วค่ะ เห็นไหมคะเวลา9 โมงนี่คือเด็กๆเขาก็ออกมาเล่นแล้วนะคะ เล่นสักพักหนึ่งประมาณ10 โมงเขาก็จะเข้าไปกินข้าวแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เล่นเตะฟุตบอลกันอะไรประมาณนี้นั่นก็คือครูคอยยืนดูแลนะคะ แต่เด็กๆที่นี่เล่นชิงช้าอย่างโหดมากเลยนะคะ และนี่ก็คือต้นผักเสี้ยนฝรั่งที่ยังเคยถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ เหมือนกับบ้านเราเลยค่ะบ้านเราก็ผักเสี้ยนบ้านเราก็มีดอกใช่ไหมคะ อันนี้เขาก็มีดอกค่ะยอดดอกเป็นสีขาวๆนะคะ ต้นเขาจะเป็นอวบๆด้วยนะคะ ใบเป็นกลมๆยังไม่รู้นะคะ บอกไม่ถูกแต่เสียดายนะคะ ตรงนี้
ที่ยังกำลังคอยรถอยู่ใช่ไหมคะ รถขบวนเมื่อกี้ที่เพิ่งผ่านไปใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กนักเรียนลงมา น่าจะมาเดินเที่ยวสวนสิค่ะ ไม่รู้มาจากที่ไหนนะคะ นี่นะคะ นักเรียนประมาณ6-7คน แต่ครูก็3คนนะคะ ที่นี่เขาใช้ครูได้เยอะมากเลยนะคะ ประมาณว่า1คน ครู1คนต่อเด็ก3คนเลยนะคะ น่าจะไปขึ้นบันไดฝั่งโน้นนะคะ
บรรยากาศตอน9 โมงครึ่งที่สถานีคาราสตามานี้นะคะ โล่งมากเลยนะคะ ไม่มีรถตกรถติดอะไรเลยนะคะ ไม่มีกระทั่งผู้คนนะคะ ถ้าออกเวลาอย่างนี้คือเหมือนมันจะไม่ใช่ชั่วโมงเร่งรีบแล้วนะคะ ดูนะคะ มองไปป้ายรถเมล์ก็ไม่ค่อยมีคนนะคะป้ายรถเมล์ฝั่งนี้นะคะ ก็ยังถึงต้องกะเวลาค่ะบางทีคือถ้ามาเวลาที่ไม่เคยมานี่ก็มาลำบากนะคะแล้วเราก็จะไปนะคะ ดูก่อนนะคะว่ารถมาหรือยัง ยังล่ะค่ะเราก็ยังติดไฟแดงอยู่เลยนะคะ ค่ะยังลงก่อนโรงเรียนป้ายหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันยังเวลาเหลือเฟือค่ะยังก็จะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ ป้ายก่อนจะถึงโรงเรียนป้ายหนึ่งนะคะ ป้ายข้างหน้าเนี่ยค่ะโรงเรียนยังก็เลยถ่ายบรรยากาศค่ะ อันนี้ตรงนี้น่าจะเป็นแถวแบบเขตโรงงานหรือเปล่าคะยังไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะเป็นเหมือนอย่างนี้นะคะ ขึ้นมา อันนี้เป็นเลนคนเดินนะคะ อันนี้เป็นเลนจักรยานนะคะ นี่ค่ะ คือไม่ปะปนกันนะคะ ต้องระวังนะคะ ถ้าเดินผิดเลนนี้จักรยานเขาก็ปั่นลำบากด้วยนะคะ
ก็เดินกันไปเรื่อยๆค่ะอากาศดีขนาดนี้ก็เลยลงเดินสักป้ายหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่รีบนะคะ ครูนัด10 โมง อันนี้ก็เพิ่ง9:30 40เองนะคะ เอ็งก็เดินมาถึงตรงทางแยกนี้นะคะ ไฟแดงค่ะ ก็คือข้างหน้าแหละใช่เอ็งก็เลยไม่รีบค่ะเมื่อกี้มันไฟเขียวอ่ะไฟเขียวแล้วค่ะ ไม่เข้าใจนะคะ ไฟเขียวเร็วมากเลยนะคะ ที่นี่โอ้ย กำลังจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะว่า ข้างๆกันเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ สวยนะคะแถบนี้ นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังคอยรถรางอยู่นะคะนี่นะคะ บรรยากาศ มาคอยที่เดิมนะคะ ตรงที่ไปบ้านพักคนชรานะคะ แต่จะบอกว่าเห็นไหมคะบรรยากาศความสวยงาม สวยมากเลยนะคะ พอรถวิ่งมาอย่างนี้อันนี้อยู่บนรถรางแล้วนะคะ วันนี้เป็นรถรางสายหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ภายในรถรางก็จะมีแต่นักเรียนนะคะ ไปเที่ยวกันนะคะ ไปคนละทางกันไหม คนละทาง คนละทางนะคะ ต้องถามเพื่อนผู้รู้นะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปนี่แหละค่ะข้ามถนนไปหลายแยกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะข้างหน้าก็เนี่ยค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆนะคะไม่รู้ครูจะพาไป ถึงที่ไหนนะคะ เดินไปเราก็เดินไปถนนที่สวยงามนะคะ อันนี้เพื่อนบอกว่าถ่ายไปด้วยนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ
ก็มันเป็นแผนที่ของ
อ๋อแผนที่โอเคค่ะ เราก็จะเดินมาดูค่ะ มองไปก็มีแต่ต้นไม้เลยนะคะ ขึ้นรถเมล์แท้เลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถบัสนะคะ รถบัสก็เต็มไปด้วยนักเรียนนี่แหละค่ะทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ก็จะลงแล้วค่ะนี่ จอดแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินเข้าไปนะคะ สวยมากเลยนะคะอยู่ข้างที่จะเข้าไปนี้ นี่นะคะ สวยมากเลยวันนี้ คอยดูนะคะว่าตอนนี้ยังแบบกระดีกระด้านะคะพอตอนกลับมานี่จะแบบว่าหอบลิ้นห้อยหรือเปล่านะคะ เดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะครูบอกว่าสวยนะคะ จะพาไปเที่ยวหมดแล้วค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีอย่างนี้แบบคือสวยมากเลยนะคะทำไมคนที่บ้านไม่เคยพามาคะไม่เข้าใจคนที่บ้านเลยนะคะ งงกับคนที่บ้านค่ะ ไม่พามาเที่ยวเลยที่มันสวยๆธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้นี่ ค่ะเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เสียงน้ำไหลแบบโอ้โหไม่อยากจะบอกเลยนะคะ ได้ยินชัดมากเลยนะคะเนี่ย แต่ละคนก็แวะกันถ่ายรูปกันเลย น่ากลัวไหมไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแถบโรงงานก่อนนะคะ ที่นี่เขาเป็นเขตของอาราเบียนนะคะ เป็น พื้นที่ช่องนี้นะคะ ที่แต่ก่อนก็เป็นเหมือนเมืองเก่านั่นแหละค่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำพวกอะไรอ๋อเมื่อวานครูบอกว่าเหมือนทำพวกแก้วเครื่องใช้ในครัวอะไรประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ เดินดูจะบอกว่ามันโอเคไหม ก็ได้อยู่นะคะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ มองไปตรงสะพานใช่ไหมคะ ก็เหมือนสะพานพระราม8พระราม9บ้านเราเลยนะคะ ตรงนี้ข้ามแม่น้ำไปอย่างนี้
นี่แหละค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่านะคะ ฝั่งนี้ก็ เป็นเหมือนเป็นโรงงานนะคะ ใช่ไหมมันเป็นเหมือนโรงงานเก่าใช่ปะ
อะไรนะ
มันเป็น
เป็น factory ไง
ใช่ค่ะเป็นโรงงานเก่านะคะแต่ก่อนหน้านั้น
เป็น factory เก่าที่เนี่ย
ใช่ค่ะถามเพื่อนเมื่อกี้นี้ก็เลยพื้นที่กว้างใหญ่หน่อยนะคะ
มันเมื่อก่อนมันจะทำพวกถ้วยชามกระหมกกะละมังไหหม้ออะไรเครื่องปั้นอะไรต่างๆพวกถ้วยแก้ว
นู่นนะคะ โอเคแล้วนะค่ะได้มาถึงสะพานนี้นะคะเขาก็มีการคล้องกุญแจนะคะเหมือนสะพานที่เกาหลีใช่ไหมหรือว่าที่ไหน
ใช่อ่ะดูรูปนี้ใช่
นั่นแหละค่ะ ตลกดีนะคะมีการคล้องกุญแจด้วยนะคะ ถ่ายรูปให้เพื่อนก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง สะพานนี้ก็จะมีกุญแจคล้องนะคะ นี่ค่ะเหมือนที่เกาหลีที่เขาไปเที่ยวกันนะคะมีนิยมคล้องกุญแจอะไรประมาณนี้แหละค่ะแล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะเจออันไหนน่าสนใจยังก็จะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะคนข้างหน้าก็ครูนะคะอันนี้ก็เพื่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ไปกันต่อค่ะ แค่นี้ไม่มีปัญหาในการเดินนะคะ เดินมาแล้วก็ดอกไม้เล็กๆสองข้างทางสวยมากเลยนะคะนี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ สะพานก็นี่ค่ะเดินได้นะคะนี่นะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะจะเที่ยงแล้วนะคะนี่ ก็มีคนเยอะเหมือนกันนะคะนี่เดินสลับกันไปกลับไปกลับมาพื้นที่กว้างใหญ่มากเลยนะคะ แต่เป
มันเป็นอุทยาน็
นอุทยานใช่ไหม
ก็นู่นไงนู่นไง นก
เป็นอุทยานเลยนะคะ
นกนก
โอ้ยนกข้างบนก็บินค่ะแต่ไม่ได้ถ่าย บินผ่านไปแล้วค่ะ ครูจะ
นู่นน่ะนกเห็นไหมกลุ่มนกอ่ะสี่ตัว
ครูให้ส่งงานยากค่ะ ยากแค่ไหนก็ยังไม่ส่งนะคะ <laughs> ค่ะตอนนี้สะพานดีๆนะคะตอนนี้ก็เหลือแค่ไม้แค่สองอันประกบกันนะคะเหมือนบ้านเราก็จะเรียกว่าทางไปนานจริงๆนะคะตอนนี้ ตอนที่เดินมาก่อนนั้นก็เป็นสะพานดีๆกว่านี้นะคะ นู่นนะคะ ธรรมชาตินะคะเสียงนกร้อง
นี่แหละเขามาส่องดูนกกันนี่แหละ
ใช่ค่ะเพื่อนบอกว่าเขาชอบมาส่องนกกันที่นี่นะคะ
ตรงนี้แหละที่เขามาส่องกัน
แล้วก็มีให้ตกปลาด้วยนะคะโอ้เยอะแยะค่ะเดินอย่างนี้ก็น่ากลัวนะคะมันดึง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 นะคะสวยนะคะตอนนี้เดินมาครึ่งรอบอุทยานแล้วนะคะนี่คาดว่า
อ๋อโยดีวะ
พลังงานจะหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ พลังงานหมดแล้วนะคะนี่รอบ ข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นหินนะคะ
โย
นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะครูปล่อยกลับแล้วค่ะก็เดินกลับทางเดิมนี่แหละค่ะแต่ว่าข้างบนนี่เป็นบ้านพักร้อนนะคะ น่ารักไหมคะ สวยเลยนะคะบ้านพักร้อนนี่ เดินกลับแล้วค่ะมากินข้าวป่านะคะถ้าภาษาบ้านๆเรา ค่ะเมื่อตอนกลับนะคะเมื่อกี้มองไปข้างหน้าค่ะเจอเพื่อนอยู่สองคนนะคะ ถอดรองเท้าเดินนะคะยิ่งกว่าเด็กๆนะคะ แต่รองเท้างามๆมาเดินก็ไม่เข้าใจนะคะครูเขาก็บอกว่าให้ใส่รองเท้าที่แบบดีๆแบบเหมือนกระชับอะค่ะ ไม่รู้ได้ยังไงค่ะรองเท้าแบบที่ไม่เหมาะกับการเดินป่ามานะคะ
ค่ะแล้วเอี้ยงก็กลับมาถึงบ้านได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเพลียมากเดินเป็นไม่รู้ กี่กิโลเมตรนะคะ ก็เลยนี้นะคะทำกับข้าว จะทำเป็นเหมือนนี้นะคะ ตามรูปเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นผงปรุงรสเขานะคะใส่เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเติมตามไปด้วยนะคะ1 เดซิลิตรยังก็แค่ผัดเนื้อให้สุกก่อนนะคะ ยังใส่เครื่องปรุงเข้าลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยังก็แค่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะยังก็จะได้ปิดให้น้ำเขาพอขลุกขลิกนะคะ ทำง่ายไหมคะ อันนี้เมื่อวานว่าพาสต้าง่ายแล้วนะคะ ไออาหารของเม็กซิกันตัวนี้นี่ยิ่งง่ายขึ้นไปอีกค่ะ แล้วเราก็จะกินกับแป้งไอตัวนี้เขานะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะเหมือนลักษณะตามรูปนะคะ ถ้าเราเพิ่มผักเข้าไปนะคะ ก็คือตัวแป้งยังไม่ได้เอาไมโครเวฟนะคะ อุ่นอีกสักรอบนึงนะคะ นี่แหละค่ะตัวแป้งเขา